คุณเคยฝันอยากแต่งตาสวยๆ แบบนี้ไหมคะ วันนี้การจะมาสอนแต่งตาง่ายๆ ด้วยอายแชโดว์เพียง สอง สี และสีที่การเลือกมาใช้คือเบอร์ สิบห้า จากบ้าน Hince นะคะ จะใช้แปรงแบนลงให้ทั่วบริเวณเปลือกตาก่อน และจะสร้างมิติเพิ่มโดยใช้สีเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนแปลงให้เป็นหัวพุ่ม ค่อยๆ คัดบริเวณหางตา แล้วขยับมาหัวตา คัด สอง ช่วงนี้นะคะ ให้ชัดและเข้มขึ้น หลังจากนั้นเราจะใช้แปรงพุ่มอีกอันหนึ่งนะคะ มาเกลี่ยให้มันฟุ้งกระจายตัวขึ้น ให้สีไม่เป็นขอบแต่ดูเป็น layer เวลาคนมองตาเราจะดูเป็นมิติมากยิ่งขึ้น เพิ่มน้ำหนักให้สีหางตาด้วยการใช้ pencil brush นะคะ ค่อยๆ blend บริเวณหางตา และขยับลงมาใต้ตา หลังจากนั้นเราจะไปกรีดอายไลเนอร์ติดขนตาให้เรียบร้อย แล้วมาเก็บรายละเอียดด้วยสีเดิมอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้งานดูฟุ้งกระจายตัวสวยขึ้น และหลังจากนั้นการจะใช้สีที่เป็น shimmer ลงบริเวณกลางตาคือเบอร์ สิบเจ็ด เราจะได้ตาป๊อปขึ้น และลุคของเราก็จะเสร็จเรียบร้อย ใช้เพียง สอง สีจากบ้าน Hince เท่านั้นเอง บอกเลยนะคะ แต่งตาง่ายๆทำตามได้เลยจ้า